สวัสดีเพื่อน สวัสดี มีเพื่อนสองคนนะ
โอ้
<laughs> แล้วเจอกันนะ
ได้เอาไว้โอ้โหสปูกี้ทำไมควันนายดำแบบนั้นล่ะเนี่ยทำเอาฉันหายใจไม่ออกเลยเนี่ย
ถ้าควันเป็นสีขาวก็คงน่าเบื่อมากเลยล่ะ ควันดำแบบนี้น่าสนุกกว่าตั้งเยอะ
โอ้ยให้ตายสิเขาต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่เลย
<laughs> ฮะ
สปูกี้สวัสดี
หวัดดีเคป
เฮ้ย
<laughs> เธอคงตกใจละสิขอแนะนำให้รู้จักคาถาวิเศษของฉันเอง
คาถาวิเศษอะไรกันน่ะมันแค่เสียแล้วตั้งหากอะ
มันไม่ได้เสียสักหน่อยมันน่าสนุกออกนะ
แบบนี้เดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุกับนายหรอกนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะมันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
สปูกี้ทำไมนายไม่ตรวจร่างกายประจำปีเล่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหรอกนะไว้คราวหน้าก็ได้
ถึงคราวหน้ามีจริงนายก็ไม่ไปหรอก
ที่แน่ๆวันนี้ฉันไม่ไปหรอกนะ
ทำไมอะ
ฉันต้องพาโพสตี้ไปสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เธอหมดแล้วก็เลยขยับตัวไม่ได้ไง
สปูกี้ฉันว่านายห่วงตัวเองบ้างก็ดีนะ
ไม่ต้องห่วงเคปฉันรู้จักร่างกายฉันดีอะไว้เจอกันนะ
สปูกี้
ยาฮู พอได้แล้วนะเรามาเล่นกันดีกว่า ฮะ ว้าฉันยังอยากเล่นกับพวกแกอีกนะฮะ นี่มันอะไรอะ
สปูกี้นายมัวทำอะไรอยู่อะนายมาสาย2 ชั่วโมง 10 นาทีเลยนะ
ขอโทษนะ <laughs> โพสตี้เธอลองมาดูนี่สิมีน้ำสีขาวไหลออกจากจมูกฉันด้วยล่ะ
ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับนายหรอกนะ ฉันมีของต้องไปส่งตั้งเป็นร้อยๆห่อ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะเธอลองดูนี่สิ
อ๋อ
ฮะ น่าแปลกนะเมื่อกี้ยังมีน้ำขาวๆออกมาอยู่เลยอะ
สปูกี้ไว้ฉันทำงานเสร็จแล้วจะมาเล่นกับนายนะตอนนี้ฉันยุ่งมากรีบพาฉันไปสถานีเปลี่ยนแบตเถอะ
เออเข้าใจแล้ว ฮะฮะ
หาสปูกี้ทำไมจมูกนายเป็นสีแดงล่ะเหมือนรูดอฟเลยนะเนี่ย
ฮะ ร้อนนะร้อนร้อนร้อน ร้อนฮะเฮ้ย ร้อน เฮ้ย เฮ้ยร้อนช่วยด้วย เฮ้ย ชิว
ไฟไหม้
ฮะ อะไรนะ ไฟไหม้เหรอ
ทำไงดีล่ะถ้าพัสดุที่ต้องส่งของฉันเกิดไหม้ขึ้นมาล่ะ โอ้ยทำยังไงดี
ว่าไงนะไฟไหม้เหรอ
ทุกคนรีบไปที่ว่าการไปรษณีย์
เข้าใจแล้ว
ฟังจากที่เคทบอกไฟน่าจะไหม้มาจากตัวสปูกี้คงเป็นเพราะว่าเครื่องร้อนเกินไป ไฟเลยไหม้ลุกลามมาที่รั้วถ้าปล่อยไฟเอาไว้อาจยิ่งลุกลาม รีบไปที่เกิดเหตุก่อนที่จะแย่ไปกว่านี้เถอะ
ฉันจะทำยังไงดีถ้าเกิดที่นี่ไฟไหม้หมดแล้วก็ฉันคงต้องตายแน่ๆเลย
<sighs>
ช่วยฉันด้วยเถอะนะ
ไม่ต้องห่วงนะพวกเรามาช่วยแล้ว รอย
ทุกคนถอยไปก่อนนะ
แอมเบอร์ไปตรวจทีว่าเพื่อนเราปลอดภัยไหม
เข้าใจแล้ว
เฮลลี่พัสดุมาทีนะ
ได้เลย เอาละ
ลมแรงแบบนี้ยิ่งทำให้ไฟโหมกระหน่ำ
พวกเราไปช่วยรอยก่อนเถอะ
ฉันเอาเครื่องดับเพลิงมาให้นะ
สำเร็จแล้ว ไฟดับหมดแล้วล่ะ
ไฟดับสักทีนะ
โล่งอกไปที